สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะกับข้าวแลงปู่นะคะ ทอดกุนเชียงนะคะ ทอดกุนเชียงพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อค่ะเด้อ ผัดแตงนะคะ ผัดแตงใส่ไข่ ปู่กำลังกินข้าวนะคะ กินข้าวแลง กินข้าวได้เยอะนะคะ ทุกท่าน กินข้าวแซ่บ เช็ดโตแล้วก็ทาแป้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง หน้าปูนวลอุบหุบอยู่
น้ำมาแน่น
น้ำเนาะ กินน้ำหลายๆ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง แก้วน้ำก็ได้ เมื่อกี้นี่ปู่เพิ่นแค้นข้าว กินข้าวกับทอดกุนเชียงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิไปซื้อเครื่องในไก่มาผัดให้กิน คันว่าอยากกินก็ได้ เออ มีอยู่ร้าน ร้านยายนั่นพูนที่บ้านน้องโดนพู้น อืม ถุงละห้าสิบบาท เดี๋ยวข้อยซื้อมาผัดกะเพราให้กิน ผัดใส่แตงใส่เติง มื้อนี้ก็กินตัวนี้ซะก่อน ผัดกุนเชียง มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวกับปู่เด้อ หนึ่งจานนะคะ ผ่านไปนะคะ ก็มีนี่นะคะ นี่ค่ะ หมากองุ่นน้องแหม่มซื้อมานะคะ ให้ปู่นะคะ หลังจากกินข้าวอิ่มเนาะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกตาซอย ปู่ก็กินเป็นประจำนะคะ เล็ดตาซอย เมื่อวานนี้ป้าออนก็ซื้อน้ำฮีนูบอยมาให้ปู่นะคะ ผสมกินกับน้ำนะคะ ปู่จะได้กินน้ำเยอะๆนะคะ ทุกท่าน นี่ก็หัวปลาทู ให้ปู่นะคะ กินเนื้อ หัวก็ให้น้องหมานะคะ หมดแล้วนะคะ ปู่กินอิ่มแล้ว เอาจานแรกผ่านไป นี่นะคะ ปู่กินข้าวได้เยอะมากเลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเข้ามาเยอะๆนะคะ ปู่กินข้าวได้เยอะมากเลย หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็กินหมากองุ่นเด้อพ่อพี่น้อง หมากองุ่น อืม เบิ่งพุ่นนะ ผัด เบิดเลย ปู่กินแซ่บไปสั่นพุ่น มาเด้อค่ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่นะคะ แล้วก็ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ